สิเมื่อแล้ว
ติดคุกที่กูว่า
ที่กู
บ่ฮอดจะปีเลยนี่
สิบห้า
แน่กูว่าแล้วไปไป
แน่ บอกได้ปะ
ผมมึง
บ่ติดบ่ติดอยู่แล้วเฮาบ่ติด
ยัง
เนี่ย
ยังบ่ไปอีกผมมึง
มี
ไปมีเอื้อย
ไป
ฉะนั้นนี่มีแต่คนเหงานะเข้ามานั่งอยู่นี่นี่
โอ้ อืม นี่
มีไร
หมอนี่มีเอื้อย
ให้มีเอื่อย
ไป
บ่
โอ้ยหักแพงกันน้องสาย ตัวอยู่บ้านเลยนี่ เอาเฟซมา
เอาเฟซเอื้อยมา
เอามาเฟซ
เอาโทรศัพท์
เฟซเอื่อยมา
เอาเฟซเอื้อยมา
ไปเรื่อยมาดิดิ
จักแล้ว
ย่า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 
รองเท้าไปจัง
เนาะ
ปกติเด็กๆเด็กๆนี่หน่อยมันอยู่แถวนี้เนาะ
อ่า
งาม
พวกวัยรุ่นนั่งอยู่อันเนี้ย
ตีด้วยวะ
อ๋อเตียวเลย
ตีด้วย
อ๋อ อ๋อ
โอ้สาวเงี้ยจีนนี่สาวเงี้ยจีนนี่
ที่เจออยู่บ่นี่ดิ
เออใจเย็นใจเย็น ถ้ามาเจอมีสาวซองสต็อปไปให้อยู่
มา
ต้องแบบต้องตีเลยเนาะ
โอ้
อุ้ยลุมเยอะเยอะเยอะสาวอยู่ลุมหมดสาวอยู่ลุมหมด
ย โอ้ย เอาเบิร์ดซ้ำนี่ป่ะ
เดี๋ยวยังมีเกาะซองอีกอยู่
โอ้ยเชื่อใจก็ได้นะบอดีนะ
นี่พวกนี้มันสิเขา
เฮ้ย
เด็ดเด็ด
โอ้ยย่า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  เฮ้ย บ่ว่าบ่ว่าบ่ว่า
จะได้ปล่อยเฉพาะ อี พี เนี่ยวะ
โอ้ดีเลย
เอ้ยเบรกบ่กินเนาะ
ตอนขืนที่อยู่เพื่อน
เอา เอา
สาว
ดีเอ้ยมีสิขึ้นยังไงจุงแล้วนะคอนเทนต์ยางจุงนี่ลิ
ขี่รถเล็งบ่ขึ้นนี่แล้วเลย
โอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนนั่งอยู่บน
ใช่
อยู่ห่านะอยู่ห่านะจอดรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถ โอ้ย
เอ้ย
เด็ดเด็ดเด็ด
เซ็ตเซ็ตปิดเขา
บ่คืน
กูว่าเลย เอา เดี๋ยวไร ไป โอ้ยเป็นพาราน้องบาวดีเลย โอเคโอเค โอ้อันนั้นเป็นวัดบ่
จีน
วัดจีน
เขาเอิ้นวัดสมเด็จ
อันฟากนี่ฟากนี่มันมันอ้อมไปหันมาเห็นบ่
แม่บ่เออตัวนี้เนี่ยมันออกไปผลเนี่ยตัวห้าสิขามไปทาหินขามไปบาน
อ๋อ
ขามไปบานห้อง
หาหินมาห่อย
เดี๋ยวเก็บเลย
ได้หิน
อากาศกาตีอยู่ได้เนาะ อุ้ยฝรั่ง อุ้ย ฝรั่ง ดีมฝรั่ง เห็นสาวฝรั่งพูดนะ แล้วนั่งอยู่ ไป
ลองลบนะ
เด้ แล้วจะคอ ถ่ายได้บ่ล่ะ นี่แล้วลุกขึ้นมาเลย
สาวฝรั่ง อาจจะบอกกะเห็นอยู่นะคือว่ามีหญิงสองสามคนอยู่
เออนี่นะนี่นะอยู่นี่
น่าจะโมกา
ไป
จะใส่ว่าน่าจะโมกาโมมันยังได้บอกว่าเข้าใจกัน
<laughs> เอาไลฟ์สดเขากันยังเข้าใจเด้
เออ
ไอ้ไอ้ไมโครเว้าเมื่อวานนี่กันยังเออเข้าใจเห็นบ่
ไอ้ไมโครแล้วก็เก่งเลยแล้วปีอยู่อเมริกาประมาณปีหนึ่งสองปีบ่อังกฤษเป็นนะ
เออ เออก็หันนะ
ไม่โกเก่ง
โอ้ย
โอ้เห็นบ่
สองคนอยู่พุ่นอยู่ไกลๆพุ่น
เห็นบ่เลยผีเรียกคุณอยู่ผี
เด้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 โอ้ย
บอกโก้เราบอกเป็นนะ
อย่าฝ่าถอดใจนะ
ว่าเป็นแต่อันนั้นแหละ I love you เด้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  โอ้ได้ได้หั่นน่ะ ได้ได้หั่นน่ะ ขวามือขวามือ นี่นะ
เออ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
กิน บ่
อยู่เออใส่ใส่เสือเชียนั่นตัว
เออ
น้ำตาลบ่
แม่นแม่นแม่นสีน้ำตาล
ยืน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 ฮะ
เออแม่นแล้ว
เออ
น้ำตาลจับหลอดอยู่
ส่งส่งส่งสีตำหมูหน่อยนึง
เออแม่นแม่น
ยืนดูดน้ำฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออแม่นแล้ว
มีแต่ว่าเขาเขาไปเลยเขาไปเลยเด้อ
เออโอเคโอเค
เขามาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ไปไปพูด
เอา โอ้ย ไม่เนาะ เอาเอาเบิ่ง มันพากูมาอย่างเนี้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ละละละ ละ ไปเลยดิ
เฮ้อ มีเอื้อยสิห้องให้อยู่ ถ้ามีเอื้อยสิห้องให้ มีเอื้อยสิ นี่บ่เอื้อยเจ้าอยู่นี่บ่ แม่นบ่นี่
เนี่ย
เอามาหาของเพลงอยู่
อืมมา
เอาดิ
ห้องที่ห้องห้องเพลงเบาจอนซะ เอาเพลงตัวเองเด้อ
สาวปลากระเพาะอย่างเดียวเลย เพ่นะ
ปลากาแฟ
สาวปลากระเพาะ
เอกเสียงกับคนเงาไปเลยเนาะ
คนเงาครับคนเงา
ปกติเขาเงาเลยเขาจะมานั่งคือเฮาเลย
แม่นแม่น
ไอ้สิ พ่อแม่น้ำฝนแม่นบ่
แม่นแล้ว ใช่
บ่หนา
คล้ายๆคือ
ออกไป เราสิมา
คือพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
บ่พ่อเฒ่าแล้ว เห็นว่าเรามาเล่นนำลูกเรา
เอาดิจะผลงานพี่
เดี๋ยวเอาเอาจังหนึ่งผลงานเพลง เอาเบาจอนเพลงตัวเองเพลงใหม่ก็ได้นะที่บ่ได้ปล่อย
เพลงใหม่
อือ
บ่ทันมีเนาะ
ฮึ
นี่เหรอสาวปลากระเพาะ
สปากาแฟ
มีอยู่แต่ว่า
โปรโมทเลยโปรโมทเลย
เออเอา
เออ มีอยู่เพลงกับแม่ผึ้ง
บ่ เพลงสัง
ขอจากเธอแน่นะน้องดาคนงามทางง่ายอยากสนอยากไปอยากอยู่ข้างกาย
อ้าวบ่ถือบ่
ขอจากเธอได้บอกก่อนคำอยากขอเจ้ามาเป็นแฟนอยากเดินควงแขนอยากเป็นแฟนเจ้า ขอจากเธอได้บ่ละขอจากเธอได้บ่ละไอ้ขอแบ่งเจ้าซื่อๆละเจ้าที่ว่าจังใด ขอจากเธอได้บ่ขอไปนอนเฝ้าเจ้าอยากอยู่แต่สองคนเฮา จักเทื่อได้บ่แฮ่
อ๋อชื่อเพลงอย่างนี้เพลง
จักเทื่อได้บ่
จักเทื่อได้บ่
เพลงมีแต่ในขนาดเนาะ
เอ้าคือว่าจักเทื่อได้บ่ บ่พอจักเทื่อเนาะ เหงาจักเทื่อซั่น
บ่ทันได้จักเทื่อ
ฮะ
ขนาด อันที่มารีมโซ่สังกัญญาป่าเบิ่งบัด
พอฮู้เฮาฮู้สึกว่าอั่นเฮามากวนเขาเจ้าได้นี่เขาเจ้านั่งชิวๆเด้นี่
กวน เขานั่ง เย็นๆเนาะ
แม่นนะไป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 ฮะ อืม
เขาเว้าอิหยังกันวะ เดี๋ยวมาจ่อฟังมึงเขาเว้าอิหยังกัน เว้าต่อติ
<laughs> บ่ต่อติ
ผมมาจ่อฟังอยู่ บ่เว้าต่อ
บ่
กำลังคิด โอ้ใครอยู่เราบ่แม่นผู้บ่าวแล้วเราจะบ่เราบ่จะบ่เว้าพื้นเรา
เออ โอ้ย ไผมีเอื้อย
ไว้
ฉะนั้นนี่มีแต่คนเหงานะเข้ามานั่งอยู่นี่นี่
โอ้ อืม นี่
มีใด
หมอนี่มีเอื้อย
ไผมีเอื้อย
ข่อย
บ่
โอ้ยฮักแพงกันน้องชาย โตอยู่บ้านได้นี่
อยู่บ้าน
ใส่มีเฟซเอื้อยบ่มาเบิ่งดู
บ่
บ่ได้ถือโทรศัพท์มา
เฮ้ย
โต
จอน
โตโตอยากโตอยาก
เอาเฟซมามาเอาเฟซเอาเฟซเอื้อย
โตอยากกินหยังบ่โตอยากกินหยังอยู่บ่
เอาเฟซเอื้อย
บ่ฮู้เฟซ
จับตัวประกันไว้
มามาเอาเฟซเอื้อย
จับตัวประกันไว้ด้วย
เอาเฟซมาเอาเฟซเอื้อยมา
เอามาเฟซ
เอาโทรศัพท์
เฟซเอื้อยมา
เอาเฟซเอื้อยมา
ไปเรื่อยมาดิดิ
จักแล้ว
บ่จริง
นี่ ไปซื้อหยัง
ฮะ
เอื้อยซื้อหยัง
เจน
เจนเข้าไป
นี่
สื่อเจน
search เจน
ฟังได้ซื่อ
เราเป็นคนเวียง
ฮะ
คนเวียง
บ่
อย่าบอกว่าฉันเขาถามกบเลย
<laughs> ขอทาง ใส่ว่าขอทาง
คนดัง
อืมบางกูเหอะ
คนคนดังไฟ
ฮะ
อืมไปไปเป็นผู้ตบมันสั่นแหม
คือหู ต้มเองก็ได้
อืม
อยู่อยู่บ้านได้นี่น้องชาย
อยู่บ้านท่าดวง
ท่าดวง
ตาดวง
ใกล้ๆนี่เนาะ
ข้าวสัต
ถ้าลวงสารวัตร
สะ
ทัดทัด
นะแต่ว่า
พร
ทัดสะพอน
ปสี่
มีเอื้อยชื่อเจนเนาะ
เคยซื้อเจนเอ้ยเอ้ยเอ้ยจักปี
เออชื่อเจนบ่ คนชื่อเจนนี่ส่วนใหญ่บ่ค่อยอันนั้นเด้
ประมาณ
ประมาณจักปี
ค่อยงามเนาะ
สะ
นะ
สะสองสะสอง
สาวปีโอ้ยสาวสอง
โอ้พอดี
สองปีดีเด้อ
วิทย์แล้ววิทย์คุกวิทย์ตารางแล้วจ้ะ
แม่นพอดี
บ่ถือคุกบ่ติดคุกล่ะ
ขอซะน้องชายอ้ายขอซะ สักสองปีบ่ พอดิ อ้ายขอซะน้อง จะว่าเอาบุญกันเลยนะเฮ็ดบุญกันเลยครับอ้าย
ล่าสุด
บ่
สวัสดี
อุ้ย
โอ้ย
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กดี เอาดิ
โอ
บ่ชื่อ
้ย
ดีบ่จื้อดีบ่นี่
บอกบอกเฮตี้
ขอบ่ฮู้
เอา
บ่หักแพงกันได้น้องชายเฮานี่
อืม
หาแข่งกัน
บ่เจ็บบ่ปวดบ่ได้บ่เดี๋ยวอ้ายนวดให้มึงสิ
แบ่งกัน
กู มองนมากูหนาผ้ามากๆเลย
บ่โอ้เจ็บปวดบ่ได้บ่ปวดบ่ได้น้องชาย โอ้โห
อ๋อบ่ปวดบ่โอ
บ่ปวดบ่ปวดเออ้
เอ้ยโสดเอ้ยโสดโสดแทนบ่โอ้ยโสด
โอ้ย
สิบสองปีพอดีเลย
เสือเจนเสือเจน
สิบสองปี
พอดีพอดีสองพอดี
พอดีเออ
อยากกินยังบ่อยากกินยังอยู่บ่
ไปเขาพาน้อง
บ่อยาก
อยากดิวะ
อย่า
พอดีพาน้องไปซอกกินข้าวเลยไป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 
ไปเอาอ่านไปส่งอยู่เพื่อนปะ
จะส่งเยอะอันนี้นะ
ยังส่งอยู่เวียงจันทน์อยู่นะ
บ่ได้
เอา
เอาไปอ่ะ เอ้า
โอ้ย
เจอไอ้ช่างมาแต่ละมือเล็กๆหน่อยขั้นจุดนี้วะ
ฮะ เออ
ยังบ่ได้
ซื้อจังได ยูทูบหรือ TikTok ถ่ายลงนี่
เนาะ
แล้วว่าแม่กูบอกแม่กูบอก แล้วว่า
แม่บอกให้ไปขอว่าจ้ะ
ไปไปไป
ไปไปไป
เอ้า
โอ้
ก็สิสนุกเฮฮากันซำ
ตายเลย
อืม
นี่ล่ะติ
คือที่มันเมิดซ้ำนี่แหล้วเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ยอก็ซื้อเด้อผู้สาวเด้อ
อืม อ๋อ
ป่านนั้นผู้สาวเฮาบ่ได้เลยได้นี่นะ
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่า
ได้แต่ซ้ำนี่เด้
บ่หลายปานใดเนาะ
อืม
บ่หลายปานใดเนาะมามื้อกันมานี่ก็หลายเด้
ปกติบาดีมปกติบาดีมน้ำมันหลายไดอะ
เนาะ พี่บ่เสื้อตะมู
บ่ได้บ่ได้
คือสิบ่รอดเนาะ
แฟนบ่
เออ
แฟนบ่
อืมน่าจะเป็นแฟนกัน
ตีแล้วนะอีย่านี่เฮาสามคน
ตี ตี
ตีเอาแล้วนะ
เดี๋ยวว่าตีเด้อ
นี่พวกพวกนี้ก็อยู่นี่ เนาะ เฮานี่สามสี่ห้าหก
สองอีหยังวะ เว้ย
หาได้หกคนแล้วบ่ครับ
สองยัง
อืมไป
สิไปเบิ่ง สองจะซื้อหยัง
ใส่แล้วนะ
สองครอด
ไปไว้ได้ครับ
Deam kao larn เขาไปเบิ่งเด้อดีม
ซื้อหยัง
ดีมภาษาไทย Deam kao larn เขาไปเบิ่งโลดเห็นโลด
ดีมก็ได้
แม่น
อืม
ข้าก็เป็นคนดังแล้ว
หรือว่า นายอันก็ได้กาฬสินธุ์
ข้าเป็นคนดัง
ไป
ไปสำหรับคลิปนี้คือซิเมอร์ซ้ำนี่เนาะ
เออ จบจ้าบัดนี้
แม่น ถือว่ามื้อนี้ก็พาว่ากบมาแคมป์ของเนาะเพิ่นก็ว่ามาครั้งแรกกันว่ามานี่
แมนแมนครั้งแรกเลยเนี่ย
พามาดินเนี่ยก็พามาหยอกผู้แสผู้สาวเนี่ยตามที่ ข่อยก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละข่อยก็มาหยอกผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่
อืม
ถือว่าแก้วเกี้ยวกินแล้วอันซะเนาะ
เออก็สิได้พาว่ากบมาลองหยอกเนาะแล้วก็มาเบิ่งแคมป์ของ บรรยากาศมันก็ดีแน่อยู่นี่
ดีนะวิวดีนะ
มื้อหน้าเอาโต๊ะมาตั้งอยู่นี่ใส่กัน
อืม
นั่งดินอิหยังเนี่ยเล่นกีตาร์ร้องเพลง
เอาครบแล้วเมื่อไหร่ก่อน ยังรู้โดนอยู่ติ
มื้ออื่นนี่นะ มื่นไปอุบลเด้
เขาไปไทย
เงินเข้าไปไทยเนาะอุบลแล้วก็เขา
เมื่อทางนั้นเด้อ
เบาดีมก็กลับพร้อมเลย
สิไปเวียงแล้วกันไปพร้อมมากบ
แม่น
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายคอนเทนต์อยู่แถวคนบ่
แมน
แม่นแหละเอ้าพอดีคอนเทนต์นี่แม่นทายอยู่ปักเซเด้ออันให้บ่าวดรีมสอนจีบผู้สาว
เดี๋ยวจะไปซ้อนดาววันนี้เนาะ
ไปพุ่นเดียวแม่นเปลี่ยนกันเนาะทุกคน
เดี๋ยวไปเวียงจันทน์เนี่ยพาให้บอกกบแล้วพาไปมาเนี่ย
ไป
จีบสาวเวียง
ไปบอกรถเด็ด
ไปเพิ่มวีซ่ามาเนาะมันเก่งกาจขึ้น
เด็ด
เด็ดมันปะ
เด็ด
บอกได้คำเดียว
จะถ่ายติดตามแล้วก็นำกันเนาะทุกคนเนาะ
อุ้ยอย่าไปจึงกะกึกกะ
ก็จะไปเวียง
พุ่น
ฮ่าเห็นบอกมาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่ไปสิไปเลยไม่วิ่ง
แล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปรวดไปรวดฮะ
ไปเลยทุกคน ทานเลยตีละ ทานเลยทาน โอ้ ได้อยู่ได้
สิไปใช้นี่
สิเมื่อ แม่โทรนำเดียว
เมโทรน้ำ
ไป
ซาเลนมาจะเมื่อยเว้ยสิบอกน้ำจะคำเลยกับบ่เนาะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
จะจื้อคอยบ่
สวัสดีเมื่อ
เอ๊ะบาจอดอีกแล้ว
อ่าบาวจอน
อีกแล้วบาจอด
เมื่อเฮือนเฮา
เอาอีกแล้วบาจอด
ยัง
ไปเมื่อเฮือนเฮา
อีกแล้ว
อีกแล้วหยาดเลย
ไปเมื่อเฮือน
อีกแล้ว
มายังเนี่ยเอ็ด
ฮะ
เออบีบแก่จ้ะ บีบแก่ไรล่ะ
ไปยังพี่
บาจอดนี่ไม่ได้แย่งซีนเนาะ
นี่บ่
จะช่วยอัดซ้ายยังโดดอ่านก็มี
อืม
เนาะไปเดี๋ยวผมไอ้ไปส่ง
มันบ่ขึ้นรถมันบ่ให้ดอก
ก็ไปมา
ไอ้
ไป
เสียงคุกเสียงตะด่างอย่างนี้เนาะ
โอ้โห
อ้าวอีกแล้วโหจะเถอะโห
เขาจะแล่นี่เลย
ไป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 
เสียนมาได้เลย
เลิกเรียนคำเนาะ
เอาที่ถามไทยก่อน
เออถามไทยดิ
สิเมื่อแล้ว
เลิกเรียนคำเนาะ
คุกที่กูว่า
ที่คุก
บ่ฮอดจะปีเลยนี่
สิบห้า
แหมกูว่าแล้วไปไป
แน่ บอกว่า
ผมมึง
บ่ติดบ่ติดอยู่แล้วเฮาบ่ติด
ยัง
เนี่ย
ยังบ่ไปอีกผมมึง
ยังยัง เอาตามสื่อหนองกันวะ
ฮะ
นี่ อืม
ถามบ่
อืม
กลับบ่
หน่อยกับ
จอนจอนสแกนเฟซมั้งจอน
จอนจอนสแกนเฟซ
สแกน
สแกนเฟซเอาหน้าที่ข่อยอีกแล้วเอาหน้าที่ข่อยอีกแล้ว มอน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 
จีบจ่ายเลย
เอาหน้าที่สแกนเฟซ
นาทีได้นาทีได้นี่ นาทีว่าจอนสแกนเฟซเนาะ
มึงตีหมูเป็นแถว
โอ้อันนี้หนาหักเว้ย อืม
เอาภาษาอะไรบ่
เอาเบิร์ดแล้วเนาะ เอารหัสนำเด้อ
นี่
เนาะ โสดบ่นี่น้องโสดบ่
เสือเสือ
เอ้ย
แม่นบ่
โสดเลย
สวดบ่
โสดเลย
ครึ่งรถบังซิดครึ่ง
ไปอย่างเดียวเนาะครึ่งรถแล้ว
โสดเด้อนี่เด้ออืม
อยู่บ้านไหน
สูงอำนวย
สองหน่วย
ไม่ยังดู
ไก่บ่
สองเสียงสาม
ไก่บ่
บ่ไกลหรอกใกล้ๆกัน
อืมพอดีเลยตอนแรง
ต่อไป
กลับเลยได้มื้ออื่น
พอดีไปอันนั้นเนาะ
อืม
หาหลักคลองอยู่กันเนาะ
เอ้ย
ทางไหน
สองอำนวย
โสดเลยทางไหนก่อน
ทางไหน ทางไหนสองหน่อย
โอ้
แอดนำเลยแอดนำเลย เราจอนไหนไม่จะได้
เนาะ
กูล้มจนเมื่อยโซ่โซ่โซ่
บิ๊กบิ๊กโทรมานี่
ดีกว่า
ไปให้น้องไปซะให้น้องใหญ่ก่อนเนาะ
อีกสามปีเจอ
เอออีกสามปีเจอกันเลยน้อง
เดี๋ยวอายจะมาหาอยู่วันเก่าด้วย
ปี
วันเก่าเด้อไอ้ไอ้ที่ถ่ายอยู่นี่เด้อ
<laughs>
ท่ามกลางสายฝนกับหมื่นพันเหตุผลลังเจ้าเอาไว้
เพลง
จึงได้จะก่ออยู่
โปรโมทเพลงนะ
ทะเลโปรโมทเพลงแล้ววันนี้
เอาโดนๆมาเนาะอยู่ทางนี้ถ้าเบิ่งเจ้าไป
น้ำตาถีไหล
เก็บความรู้สึก
เจ้าก็เลยตลกแล้วก็เลยคอยเลยเฟซ
บ๊ายบายอ่ะให้น้องไปเด้อบายบายเด้อ
คือเก่า
เออขอบใจน้อง
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อแล้วทักหาเด้อเดี๋ยวเราทักหา
ใหญ่ไว้เด้อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะจะเมื่อสมีเนาะทุกคนเนาะมืดละ Bigyai ก็โทรมาไปกินแบ้อยู่บ้าน Bigyai เนาะก่อนกลับดิอยู่ที่นี่
ขึ้นนี่บ่
สำหรับคลิปนี้หมดแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะมาจอเนาะ
กดติดตามนำเด้อทุกคน
เนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย